สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับตอนนี้ก็มีข่าว ซึ่ง เป็นข่าวที่หลายคนก็ตกใจนะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับ การที่ กองกำลังตำรวจนะครับบุกเข้าไปจับ ผู้ก่อการร้ายข้ามชาติเลย ทีเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ตำรวจไปเยอะเกิน เพื่อที่จะไปจับ สันทนะครับ จริงๆแล้วไปกันสักสองสามคนก็พอนะ ไม่ต้องไปกันเป็นขโยงอย่างนั้นหรอกครับ แล้วเขาก็ไม่ได้ไปไหนครับเขาก็อยู่ในห้อง คือที่ ที่ตำรวจไปนะครับมันไม่ใช่โรงแรมหรู มันไม่ใช่ ไม่ใช่โรงแรมครับมันเป็นที่พักของเขาผมก็ไม่รู้ว่าเป็นคอนโดหรือเป็นอะไรแต่ที่พักเขาอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาก็ ก็พักอยู่ที่นั่นเขาไม่ได้ไปอยู่บ้านนะเขาอยู่แถวๆนั้นแหละครับ แล้วก็ ก็ไปจับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็มีหมายจับมา ผมก็คิดว่าสันทนาเขาก็คงตกใจนะ เห็นตำรวจไปเยอะแล้วเขาก็ ไม่ได้อ่านหมาย ผมก็ไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าตำรวจอ่านหมายจับให้ฟังหรือเปล่าเพราะ สันทนาเขาก็เป็นเจ้าพ่อ เจ้าพ่อเสียงดังอยู่แล้วไงเขาจะเสียงดังเสียงข่มไว้ก่อน นะก็ไม่ได้ยินเสียงตำรวจพูดอะไรเลย แล้วก็มาที่โรงพัก โดยดี นะ แต่ ผมก็ขอตั้งข้อสังเกตหน่อยนะครับในเมื่อมีหมายจับนะ หมายจับ แล้วทำไม ไม่ได้ใส่กุญแจมือ สันทนะ ข้อแรกนะข้อที่สองทำไม สันทนะไม่ไปกับตำรวจ ไป รถของตัวเอง แล้วมีตำรวจนั่งประกบไป ก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติ ก็ได้ให้เกียรติแต่ถ้าเกิดว่า ตำรวจให้เกียรติสันทนะนะก็ต้องให้เกียรติทุกคนด้วยนะ ให้เกียรติทุกคนคนที่เป็นผู้ต้องหานะ จะอีเป๋ออีไปจะอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องให้เกียรติแบบสันทนะนะ ถ้างั้นมันก็จะเหมือนกับเป็นการเลือกปฏิบัติหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่รู้นะก็ตั้งข้อสังเกต ไว้อย่างนี้แล้วกรณีที่สองก็คือไปอยู่ที่โรงพัก โรงพักทองหล่อ แล้ว ก็คือตำรวจก็ สอบปากคำนะ ผมก็ไม่รู้ว่าสอบปากคำถึงเช้าหรือเปล่า แต่ที่สันทนะออกมาให้สัมภาษณ์นั้น ไม่ได้สอบปากคำถึงเช้า ถ้าเกิดสอบปากคำเสร็จ นะ สมมติว่า สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มสอบปากคำเสร็จ สิ่งที่ตำรวจต้องทำก็คือนำสันธนะไปอยู่ในห้องขังของโรงพัก แต่นี้ไม่ได้ไปอยู่ในห้องขังนะครับก็แสดงว่าสอบปากคำถึงเช้าเลย อย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้เฉยๆแล้วออกมา จากโรงพัก ก็มาให้สัมภาษณ์อีกยาวเหยียดไม่มีกุญแจมือนะ แล้วตำรวจก็นำไปส่งอัยการ และอัยการก็นำไปส่งศาล แล้วก็เพิ่งได้ประกันตัวไปตอน สี่โมงได้มั้ง สี่โมงตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะทำไมไม่ประกันตัว ยังไงวะถ้าไม่ได้ประกันตัวถ้าเลย ห้าโมงครึ่งตอนเย็นนี้ไปก็จะต้อง ไปอยู่ในเรือนจำ ต้องอยู่ในเรือนจำ ก็จะมีรถของเรือนจำ รถราชทัณฑ์มารับเข้าไปอยู่ที่นั่นก็จะติดเสาร์อาทิตย์ เราก็ต้องไปประกันตัว ที่นู่น กว่าจะได้ออกมาก็น่าจะวันจันทร์ นะ อันนี้เป็นลำดับเหตุการณ์ให้พวกเราเข้าใจกันก่อนก่อนที่จะไป ในเรื่องต่อไป คราวนี้ก็มามามาถึงเรื่อง ที่สันธนะโดนจับก็คือเหตุมันเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ หกสิบสี่ ก็นานแล้วนะ กรณีที่ถูกกล่าวหานะใช้คำว่าถูกกล่าวหานะ สันธนะและพวก ว่าไปอุ้ม ชาวไต้หวันเนี่ย ไปรีดทรัพย์ไปเรียกค่าไถ่อะไรทำนองนี้ เรื่องไม่ใช่คนเดียวนะ หลายคน เป็นกลุ่มสันธนะกับพรรคพวก แล้วยังไงต่อ แล้วไงก็ ตำรวจก็จับ จับไปมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จับไปเสร็จปุ๊บคราวนี้ ก็ แจ้งข้อกล่าวหา จับสันธนะไป แล้วก็ หลังจากสอบสวนเรียบร้อยแล้ว ก็ส่งไปที่อัยการ อัยการเขาก็จะ รับสำนวนจากตำรวจ จริงๆแล้วตำรวจต้องพาสันธนะไปหาอัยการ แต่นี้ไม่ได้พาหรือไงก็ไม่รู้เออมีแต่สำนวนไปสันธนะไม่ได้ไปหาอัยการ จริงๆตำรวจเขาจะนัดจะนัดว่าเอ้ย อย่างกรณีของผมเนี่ยวันนี้นะ วันที่สิบเจ็ด เนี่ยที่จะถึงเนี่ยสิบเจ็ดพฤศจิกายนนะ ตำรวจร้อยเวรก็จะนัดให้ผมไปเจอที่โรงพักแล้วหลังจากนั้น เขาก็จะนำผมไปหาอัยการอัยการที่เดียวกันนะ เพราะมันอยู่ในเขตเดียวกันกับลุมพินีทองหล่อ ไปหาอัยการ อัยการ อาญาใต้หรือทำนองนี้นะ ก็นัดไปผมก็จะไปหา ตำรวจหรือ หรือไม่ก็ไปหาตำรวจก่อน แล้วก็ไปที่อัยการแล้ว ตำรวจเขาก็จะ ส่งผมไปอัยการพร้อมตั้งสำนวนด้วย อัยการเขาก็จะต้องตรวจสำนวน คดีหนึ่งก็ใช้เวลาเป็นปีนะ บางทีนัดไปเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง นัดวันที่นี้เราต้องไปนะเพราะเราเซ็นสนธิสัญญาไว้แล้วนะว่าเราต้องไปถ้าไม่ไปไม่ได้มีความผิด เดือนหนึ่งไปไปถึงปุ๊บ ก็นั่งรออยู่ข้างล่างนะอัยการก็จะลงมาที่ทำคดีเราลงมาปุ๊บก็บอกว่าเลื่อนไปอีกสามสิบวัน ก็เท่านี้เลื่อน เราก็กลับ แล้วพออีกสามสิบวันวันนัดเราก็ต้องมา คดีผมก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับประมาณปีหนึ่ง ถามว่าไอ้โทรศัพท์ไปบอกได้ไหมเฮ้ยนู่นนี่ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องไปปรากฏกายให้เขาเห็นว่าเรายังอยู่ แต่กรณีของสันธนะสันธนะไม่ไปหาอัยการครับ จนอัยการเขา สรุปสำนวนแล้ว ว่ามีความผิดจริงตามที่ตำรวจกล่าวหา เขาก็จะส่งฟ้องศาล อย่างกรณีผมถ้าผมไปหาอัยการแล้ว คดีของสันธนะเนี่ยที่เขาแจ้งความผมเนี่ยไปหาอัยการแล้วถ้าอัยการสอบปุ๊บ บางทีก็ยกได้อัยการก็บอกเห็นเห็นมีไม่มีมูลไม่มีมูลเว้ยก็ก็ไม่ส่งก็ถ้าก็ยกไปเลยก็ไม่ต้องไป แต่กรณีของสันธนะนี้ อัยการเห็นว่ามีมูลก็ส่งไปที่ศาล แต่ เราต้องไปหาอัยการแล้วอัยการก็จะพาเราอะ ไปศาล ไปศาลเสร็จปุ๊บตอนนั้นแหละครับ เขาก็จะพา ผู้ต้องหาเรียกผู้ต้องหา ไปอยู่ใต้ถุนศาล ใต้ถุนศาลก่อนนะ ใต้ถุนศาลแล้วก็ก็รอประกันตัว ก็ต้องมีทนายหรือมี ญาติมีพรรคพวกเราคอยประกันตัวเพราะเราไปอยู่ในใต้ถุนศาลแล้ว เราจะไม่ติดสามารถติดต่อใครไม่ได้อันนี้เป็นความยุติธรรมนะอันนี้เป็นความเสมอภาคนะ ว่าจะใหญ่โตขนาดไหนก็ต้องอยู่ใต้ถุนศาลใต้ถุนศาลก็เป็นห้องขัง แล้วก็จะมีห้องน้ำถ่ายได้ฉี่ได้ ก็เป็นเตี้ยๆแล้วก็อยู่คนเดียวถ้าเกิดว่ามีเราคนเดียวก็อยู่คนเดียวเดียวดายโดดเดียวเดียวดายโทรศัพท์ไม่มีอะไรไม่มีทั้งสิ้น ก็ทำให้เรามีสตินะตอนอยู่ใต้ถุนศาล มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดี จริงๆสันธนะเขาไม่ไปหาอัยการอัยการก็เลยไม่สามารถพาตัวไปศาลได้ที่จะส่งฟ้องศาลอัยการก็ทำเรื่องมาที่ตำรวจต้นเรื่อง ก็คือ โรงพัก ทองหล่อนะ โรงพักทองหล่อ ก็ตอนนี้ตำรวจพอรับเรื่องใจการแล้วเขาก็ต้อง ให้เอาไงดีวะ อาจจะออกหมายเรียกไปก็ได้นะ แต่ตำรวจ ได้เปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ตำรวจเขาไม่ออกหมายเรียกเขาก็ไปหาศาลแล้วก็ขอหมายศาล หมายศาลแล้วเขาก็ บุกไปจับสันทนะไปจับนะไม่ใช่มอบตัว ที่สันทนะบอกว่าไอ้โทรมาก็ได้เดี๋ยวผมไม่มอบตัวเองถ้าเกิดว่ามีหมายจับแล้วไม่ใช่มีการมอบตัวครับไม่มี ไม่มีถึงไปเอง เขาก็ไม่เรียกมอบตัว เพราะมันมีหมายจับแล้ว นั่นแหละครับก็เรื่องมันเป็นอย่างนี้ มัน เอาแล้วทำไมมันนานแล้วก็อัยการเพิ่งส่งฟ้องมาไม่นานนี้เองไง เพราะสำนวนบางทีทำหลายปี ใช่ปะ ก็มันก็เลยเกิดเหตุนี้แล้วที่ สันทนะบอกว่าโดนกลั่นแกล้ง พูดไปถึงผมฟังแล้วเหมือนกับ พูดถึงนายกอนุทิน แบบ พูด มาคล้ายๆอย่างนั้นนะก็ไม่รู้ว่าอนุทินแบบว่าโดนกลั่นแกล้งเพราะว่าเขากุมความลับอะไรแล้วสันทนะก็บอกว่ามีนายพลคนหนึ่งโทรมาหาไม่รู้นายพลนี่คือตำรวจหรือทหารโทรมาหาจะมาเคลียร์อะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่รับไม่คุยไม่อะไร แล้วตอนนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นทางการเมือง ถามว่า มันใช่ประเด็นทางการเมืองปะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้เราก็ไม่รู้จริงแต่ถามว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งกันเปล่าไม่ได้กลั่นแกล้ง มันกลั่นแกล้งไม่ได้เพราะว่า อัยการเขาส่งฟ้องศาลน่ะ สันทนะก็ต้องไปสู้คดีที่ศาล นะ แล้ววันนี้ก็สันทนะก็ไปอยู่ใต้ถุนศาล ที่ผมบอกว่าเสมอภาคก็คือจะยากดีมีจนจะร่ำรวย เป็นใครก็ตามเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรี หรือเป็นใครก็ตามเมื่อโดนคดีแล้วก็ต้องไปอยู่ใต้ถุนศาล ไปนั่งรอแบบใจตุ้มๆต่อมๆเพราะว่าถ้าเกิดถึงห้าโมงเย็นแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคราวนี้ก็เตรียม นั่งรถ จากกรมราชทัณฑ์เพื่อ ไปอยู่ในราชทัณฑ์ นั่นแหละ มันเป็นอย่างเงี้ย นะเหมือนกับนายกทักษิณน่ะ ที่ไปอยู่ใต้ถุนศาลแล้ว ก็ไม่ได้รับ อันนั้นอันนั้นไม่ได้ประกันตัวไม่ได้เพราะว่าว่าท่านโดนตัดสินแล้วอันนั้นคนละเรื่องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว พูดผิด ก็ตอนนี้ก็ ก็เป็นอย่างนี้แล้วสันทนะก็ประกันตัวออกมา แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์แบบ ยืดยาวหลายต่อหลายเรื่องแล้วโดยเฉพาะภรรยาของ สันธนะ เขาก็ออกมาแล้วก็มาพูดถึงการเมืองพูดถึงโดนกลั่นแกล้งพูดถึงนู่นพูดถึงนี่พูดถึงยาวเหยียดเลย ทั้งสองคนก็ข้อสมกันดี สมกันดีก็คือผัวเป็นอย่างนี้เมียก็ต้องเป็นอย่างนี้ ถึงจะอยู่กันได้ถึงจะแบบไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็อยู่แบบมีความสุขนะ คราวนี้ ก็มีการพูดถึงมีตัวละครเพิ่มอีกตัวคือคุณเนวินชิดชอบ เดี๋ยวสันธนะจะมาแฉ ทั้งนายกอนุทินทั้ง คุณเนวินชิดชอบ มาแฉหลายต่อหลายเรื่อง แล้วเขาก็บอกให้บิ๊กโจ๊กติดต่อมาหน่อยเดี๋ยวก็จะมาร่วมวงเสวนาเฮฮาปาร์ตี้คราวนี้ก็จะไม่ใช่ สองคนคู่หูคู่ฮาระหว่างโจ๊กหวานเจี๊ยบกับ อัดเซียนมวยแล้วก็เป็นสามหนุ่มสามมุม จะมีสันธนะ เพิ่มขึ้นอีกคน ก็สนุกดี ผมว่าสนุกนะ สนุกมากๆเลยทีเดียว คราวนี้ผมก็ เอาเรื่องนี้ไว้ก่อนเอาสามหนุ่มสามมุมไว้ก่อนคราวนี้ก็มาเรื่อง ไอ้ไอ้ไอ้กรรมาธิการของรังสิมันต์โรมอะ ที่ เพิ่งประชุมอะไรเสร็จไป ผม คิดว่า รังสิมันต์โรมนะ ในฐานะเป็นประธานกรรมาธิการ มีความเป็นกลาง ในทางการเมืองหรือเปล่า อ่ะ หรือเปล่าเพราะว่าการที่ ให้พื้นที่ กรรมาธิการเนี่ยกับ โจ๊กหวานเจี๊ยบกับอาเซียนมวย ให้พื้นที่นะ เพราะว่าจริงๆแล้ว โจ๊กหวานเจี๊ยบกับอาเซียนมวยเนี่ยเอา หนังสือมาร้องเรียน มาร้องเรียน ก็ร้องเรียนมา แล้ว อย่างเก่งนะทั้งโจ๊กหวานเจี๊ยบกับอาเซียนมวยเนี่ย ต้องมานั่งฟัง แล้วกรรมาธิการก็จะซัก ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด แต่นี่ปรากฏว่า ให้โจ๊กหวานเจี๊ยบเอาตัวละครมาอีกตัวหนึ่ง พิมพ์ พิมพ์พิไลพิมพ์วิไลอะไรเนี่ย มาพูดให้โจ๊กหวานเจี๊ยบสักพูดพูดเข้าข้างโจ๊กหวานเจี๊ยบ อันนี้มันเป็นกลางทางการเมืองหรือเปล่า อ่ะผม เข้าใจปะ แล้ว มีพื้นที่ของโจ๊กหวานเจี๊ยบกับอัดเซียนมวยเยอะมาก กับกรรมาธิการ คณะนี้ คือ มันเหมือนกับมัน มันจะโจมตี ทางตำรวจจะโจมตีรัฐบาล ทางรัฐบาลชุดเก่าชุดใหม่ เอาไปเลยทีเดียว นะผมผมคิดอย่างนั้น ถ้าเกิดว่าคนอื่นน่ะ คนอื่นที่ไปร้องเรียนน่ะถ้าทนายอั๋นไปร้องเรียนน่ะอั๋นบุรีรัมย์น่ะ หรือ ทนายเดชาไปร้องเรียนเนี่ยจะได้พื้นที่ แบบนี้ไหม ผมอยากถามแบบนี้ คือ ถ้าเป็นนักการเมืองธรรมดานะ ไม่ใช่รังสิมันต์โรม ไม่ใช่สส คุณภาพพรรคประชาชน เพราะพรรคประชาชนนี่เป็นพรรคที่เป็นกลาง เป็นพรรคที่ต่อสู้ เพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเพื่อความยุติธรรม อันนี้ character เขานะแต่เรื่องจริงไม่จริงไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งอ่ะแต่การแสดงออกแบบนี้ มันมันไม่เนียนนะ ผมว่ามันไม่เนียน แล้วมัน ก็เหมือนกับเป็นการฟอกขาว โจ๊กหวานเจี๊ยบไหม อืม คือตอนนี้นะ บทบาทของ ขุนพลพรรคประชาชนนะมันจะแกว่งแกว่ง ยังไงชอบกล คือแกว่งมากด้วยไม่ได้แกว่งธรรมดา มันก็เลยทำให้ คนนอกอย่างผมดูแล้ว เฮ้ยมันมันไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยโอเคแล้ว นะ ผมว่าคุณต้องทบทวนบทบาทนี้นะ ทบทวนแล้วคุณก็ออกมาให้ข่าวรายวัน ทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็พูดถึงประเด็นนายกอนุทิน ถ้าปลด ธรรมนัสแล้วจะเสียอะไร ผมก็ถามรังสิมันต์โรมกลับไปว่าแล้ว ผู้กองธรรมนัสเขาทำผิดอะไรถ้าเขาทำผิดจริงคุณต้องลากไส้ออกมามีกี่คนกี่คนคุณลากออกมา ออกมา แล้วคุณก็ไปแจ้ง องค์กรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เล่นงานผู้กองธรรมนัส เอาจริงๆเพราะผมก็จะถามว่าแล้วถ้าปลดผู้กองธรรมนัส แล้ว รัฐบาลได้อะไรวะ ก็ก็อยากจะถามกลับ คราวนี้ก็มีเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นใน เกี่ยวกับสื่อมวลชนนะเพราะว่าพุทธอภิวันนะเขาออกมา แฉว่า มีผู้มีอำนาจ ผู้มีอำนาจก็ไม่รู้ว่าใครเขาไม่ได้บอกนะ อำนาจที่ไหนอำนาจก็น่าจะเป็นผู้อำนาจจากทางฝ่ายรัฐบาลนะ มี ขอร้องมาว่า อย่าเอา นายพลคนนู้นคนนี้คนนั้น มาออกรายการ นายพลนอกราชการ ออกรายการแล้วมาคุยกันถึงเรื่อง เขมรเนี่ย บอกไม่ให้เอามาออกรายการ อันนี้พุทธาภิวันพูดนะ แต่ผมก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็อยากจะถามพุทธาภิวันว่า ใคร เขาคือใครคนที่มาขอร้องคุณ เขาคือใครเขาอยู่ฝ่ายไหน นายกอนุทินหรือเปล่า หรือผบ.ทบ.หรือเปล่า หรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือเปล่า ผมอยากจะถาม ก็ไม่บอก ไม่บอก แล้วพอพูดมาอย่างนี้ ผมคนนอกผมก็คิดขึ้นไปเองว่าฝ่ายรัฐบาล น่าจะมาปราบ แล้ว พุทธภิวันเขาก็ไม่สน เขาบอกไม่สน แล้วเขาก็เอ่ยชื่อ แต่ละคนมา ที่บอกรายการเขาเขาบอกคนพวกนี้รักชาติรักแผ่นดินทั้งนั้นแหละ เป็นนายพลทั้งนั้นแหละมาขอร้องเขาไม่เชื่อเขาก็จะเชิญมา อืม สรุปว่าใครเสีย รัฐบาลเสีย นายกอนุทินเสีย เพราะนี่เป็นการแทรกแซงสื่อมวลชน จริง เรื่องนี้ต้องทำให้ชัดเจน นายกอนุทินต้องสั่งการมา มามาหาพุทธาภิวันแล้วมาถาม มาหาคำตอบให้ได้ว่าใครเป็นคนสั่งการ ถ้าเกิดว่า นายกอนุทินไม่ทำ กรรมาธิการ เอากรรมาธิการคณะไหนก็ได้คณะมันมีคณะสื่อมวลชนด้วยแหละไม่รู้ชื่ออะไรยาวๆเนี่ย ต้องมาจัดการและเรียกพุทธอภิวัน ไปถามว่าใครเป็นคนสั่งการ เรื่องนี้มันเรื่องสำคัญนะเว้ย คุณอย่าไปพูดพล่อยๆอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย รัฐบาลเขาเสียหาย คือถ้าไม่ทำคุณก็ไม่ทำ คุณจะเชิญคุณก็เชิญ คุณไม่ต้องมาบอกหรอกโดน ขอร้องมาแล้วก็ ไม่สน กูจะเชิญมีอะไรหรือเปล่าเอ้ยอย่างนี้มัน มันก็คลุมเครือเปล่าวะ นะมันก็มาแนว แม่ทัพ แม่ทัพ แม่ทัพกุ้งอีกแล้ว แล้วเดี๋ยวพอมีข่าวจี้จี้จี้ไปก็บอกว่า มีผู้ใหญ่สั่งมา ว่าให้จบไป ไม่ให้บอกว่าเป็นใครมันก็เข้าอีหลอบเดิม อีหลอบแบบนี้ครับคือการเป็นใครก็แล้วแต่นะ มึงจะเป็นนายพลนะ มึงจะเป็น รัฐมนตรีนะมึงจะเป็นสื่อมวลชนนะมึงจะเป็นใครก็แล้วแต่นะ ถ้ามึงกล้าเปรยออกมามึงต้องเล่าความจริงให้ฟัง กล้าต้องกล้าให้มันสุดๆสุดๆไปเลย ถ้ามาพูดอย่างนี้มันก็อ้าว รัฐบาลเขาก็เสียไปแล้วและจริงเท็จก็ไม่มีใครรู้ ก็ไม่รู้ ก็เสียหายเสียหายไป ก็เลยฝาก นะผู้ที่เกี่ยวข้องนะรัฐบาล หรือกรรมาธิการถ้ากรรมาธิการ สภาผู้แทนราษฎรไม่เล่นก็ให้ กรรมาธิการสวเล่นแล้วก็ไอ้นายกสมาคม สื่อทั้งหลาย เยอะแยะมากมายเนี่ย ก็มาจับเรื่องนี้ด้วยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตายการมาลิดรอนเสรีภาพของสื่อมวลชน มันไม่มีใครทำได้หรอกเอาคราวนี้ย้อนไปถึงสันทนะหน่อยคือมันมีเรื่องตลกตลกนะผมก็ว่า บังมัดคลองตันนะ แกเป็นคนตลกนะ จริง วันที่สันทนะโดนจับไปอยู่ที่โรงพักทองหล่อ บังมัดคลองตันก็ให้ ให้ปาน ให้คุณปานคุณปานนี่ก็เป็นเพื่อนกับบังมัดนะ โตมาด้วยกัน ขับรถ บี เอ็ม ป้ายแดงเลยนะแล้วเอาข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว ไอ้สื่อมวลชนที่บอกข้าวกะเพราหมูไม่ไม่ใช่นะข้าวกะเพราข้าวผัดข้าวกะเพราไก่จากร้าน ข้าวต้มเมโกะ คือบางมัดก็เป็นเจ้าของร้านข้าวต้มเมโกะด้วย นะแล้วก็เป็นเจ้าของออนเซ็นด้วยชื่อว่าเมโกะอยู่ ลาด หัวหมากสิบแปด เขาก็ให้ปานเนี่ย เอาข้าวไป มีโอเลี้ยงด้วยเปล่าก็ไม่รู้เอาไปเพื่อจะให้สันทนา ไปเยี่ยมไง ไปเยี่ยม บางมาแกก็ก็ตลกนะ จริง คือ อย่างบางมัดของตันเนี่ยนะ คือมีมุกนี้ด้วย แล้วปรากฏว่าสื่อมวลชนไปสัมภาษณ์ เข้าทางบางมัดเลย สันทนาแม่งโวยวายโวยวายโวยวายมันไปบอกมันด้วยมันนู่นนี่ ให้ระวังไว้อะไร ไปบอกสันทนาบางมัดเขาไม่กลัวมึงหรอกนะจริง ถ้าเขากลัวมันเขาคงไม่ตบมึงนะ แล้วยังไงแล้วพอสื่อไปสัมภาษณ์บางมัดบางมัดเขาบอกไม่มีอะไรเขาพูดยิ้มยิ้มเลยนะเขาบอกไม่มีอะไร คือก็เป็นห่วงไงกลัวจะหิวก็เอาข้าวไปกินใช่ไหม ดูมุมมอง ของแต่ละคน การที่บางมัดพูดการที่บางมัดแสดงออกการที่สันทนาพูดสันทนาแสดงออกมันคนละเรื่องกันเลยมันก็รู้เลยว่า ใครมันของจริงใครมันของปลอมที่จริง นะ แล้วอย่าไปขู่กันไม่ดี ขู่นู่นขู่นู่นไม่ดีแล้วผมก็จะบอกให้นะว่าตามประสบการณ์ของผมนะ คุณจะเป็นคนใหญ่โตมาจากไหนก็ตามนะ เวลาคุณเข้าไปข้างในนะคุณนับหนึ่งใหม่นะ ซ่าไม่ได้นะ ไม่ได้ ที่นู่นเสมอภาคนะ เสมอภาค จะใหญ่โตยิ่งเป็นอดีตตำรวจยิ่งน่ากลัว น่ากลัว ข้างในเขาเกลียดข้างในเขาเกลียดหนึ่งตำรวจสอง คนที่ข่มขืน คดีข่มขืนสามพวกที่ฆ่าพ่อแม่พวกเนี้ยข้างในเขาเป็นกติกานะ เขาเกลียดมันเป็นวัฒนธรรมองค์กร เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปก็ต้องสงบเสงี่ยม เพราะว่า มันไม่มีใครช่วยเราได้เราตัวคนเดียวนะ ถึงเราจะมีพวกเยอะแยะมากมายนะ ข้างนอกนะแต่พอข้างในเราต้องไปหาพวกใหม่ เราต้อง ไปสู่พวกเขาอ่ะ ผู้คุมไม่ได้อยู่กับเรา ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะพอปิดประตูแหลกแจ๊กหนึ่งก็จบแล้วนะ เหลือแต่พวกเรากันเองแล้วนะ คืออย่าอย่าอวดเก่งอย่าแบบ อย่าซ่า อย่าซ่าแล้วก็อย่าท้าทาย สุดท้ายก็ขายของก่อนเพราะว่าโปรดิวเซอร์ผมบังคับ ให้ขายของ เอาน้ำหอมก่อนแล้วกัน อันนี้น้ำหอมนี่อันนี้น้ำหอมขายดีนะขายดีมากๆมี สั่งมาเรื่อยๆแล้วก็มีสั่งซ้ำด้วยแสดงว่ากลิ่น โอเค เลยทีเดียวนะครับผมน้ำหอมสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ เอาหนังสือขึ้นก่อน หนังสือบังมัดคลองตันนักเลงใจบุญขวัญใจคนจนครับเล่มนี้ สองร้อยเก้าสิบบาทอันนี้ผมเขียนเองเขียนเองนะช่วยซื้อด้วย แล้วก็สินค้าขายดีกล้วยตากกับกล้วยตาก กล้วยตากกล้วยเนี่ยนะ ปลูกที่ไหนไม่สำคัญเราต้องมาตาก ที่บางกระทุ่มพิษณุโลกครับ ทานเหลือเมื่อวานนะ <laughs> ไม่เลอะมือ เดี๋ยวโปรดิวเซอร์บอกว่าน้ำหอมอ่ะให้บอกด้วยว่า ติดทนนานกับ แปดถึงสิบ ชั่วโมง ตระกูลกล้วยนะครับ signature ของช่องคือกล้วยตากแล้วก็จะมี กล้วยอบเนย กล้วยเบรกแตก กล้วยหอมใบเตยกล้วยฉาบ แล้วก็กล้วยกวนครับ ไอ้พวกกวนๆนี่ก็จะมีกล้วยกวนมะพร้าวกวนมะขามกวนตระกูลกวนๆใส่ในแพ็กเกจอย่างดี ดูดีมีชาติตระกูลครับ ทุ่มทุนสร้าง ข้างในอร่อยด้วยแล้วแพ็กเกจสวยงามด้วยครับชุดละสองร้อยบาท ช่วยซื้อกันด้วยนะ สมาชิกสมาคมสื่อท้องถิ่นนะครับปีละสามร้อยบาท ถ้าผ่านการเทรนนิ่งแล้วก็จะมีบัตรนักข่าวให้แล้วผมต้องการประธานจังหวัด จังหวัดละหนึ่งคน เดี๋ยวผมจะไปเทรนให้หมดเลย นะ สมัครมาได้ถ้าจะสนับสนุนช่องก็เดือนละยี่สิบบาท ครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe กดถูกใจมีอะไรกดกดให้หมดนะครับ แล้วก็ กิ้งก้างกันมาได้ที่ Facebook นะครับ inbox มา Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย เบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook ทั้งโทรศัพท์ คุยได้นะครับ ตอนนี้ก็มีคนขอรถมาปิดก่อนนะครับรถเข็นเนี่ยปิด ตอนนี้ผมต้องเตรียม ให้ที่ ลพบุรีหนึ่งคันก่อนแล้วก็ที่ ปากน้ำหนึ่งคัน แล้วก็มีอีกคนหนึ่งขอขอแผมเพิดมาเดี๋ยว เดี๋ยวพยายามจะหาให้ นะ นะครับผม โอเค ครับ ขอบคุณ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี